โอเคผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วเกม minecraft ใน EP ที่เท่าไหร่วะเดี๋ยวคุณลืมไป
ว้า
คุณลืมไป EP ที่เท่าไหร่วะเดี๋ยว
น่าดีเท่าไหร่วะ
หกป่ะ น่าจะ EP น่าจะ
ไม่
EP ที่6ป่ะ
เออน่าจะหกว่าหก
น่าจะ6 โอเค โอเคใน EP นี้เราจะทำอะไรเดี๋ยวฆ่ามังกรใช่ไหม
ใช่
ใช่ <laughs> แล้วไปคลิปอาจจะหลังๆอาจจะไม่ได้ลงอะอาจลงช้าหน่อยเพราะเปิดเทอมกันละ
<laughs> ใช่เพราะว่าเราอยากจะไปเล่นมอดอื่น
เออในซีรีส์อื่น
อยากเล่น เกมผีไหมเกมผี
เกมผีเออแล้วอีกเรื่องนึง
เออไหมครับมอดผีไง
จะเปิดเทอมแล้วด้วยอีกเรื่อง
อืมใช่
โอเค
เปล่าพี่พวกกูขี้เกียจอัดมากกว่า
<laughs> ก็ใจอีกเรื่อง
เออ
โอเคโอเคเตรียมของกันดีกว่าไป มึงไปหาชุด
กูอยากไปเอาเลเวลก่อนนะคือไปตีดาบตีปวกดาบกู
เออไปหาชุดมาใส่ด้วย
ไปใช้เออโหมีแต่กางเกงนี่หว่า เอ้ย
ชุดเพชรไม่ต้องใช้ก็ได้ปะ
ชุดเหล็กพอ
ขอซ่อมหน่อย เปลืองเพชรไป
เอ้ยกูมีชุดเพชรอยู่ในนี้เปล่าวะ
มีจำได้มึงเคยค้าไว้ใส่
ไม่มีอ๋อมีนี่หว่า
มี แต่มันจะพังอะหมวก
อืม
เออ
ไม่เป็นไรให้มันพังไปเลย
เรามีการเล่นนอกกล้องด้วยสร้างฟาร์ม monster
เออใช่เล่นหลังจอ
หลังจอ
ไอ้ยเล่นหลังเล่นหลังไมค์เหี้ย
เล่นหลังไมค์หลังจอ
เออ <laughs> หลังจอเลยทีเดียว มาพารีวิวหน่อยดิมีอะไรมาใหม่บ้าง
ฟาร์ม monster ง่าย
อืมแต่
ไรไม่
ประสิทธิภาพหมามาก
มันมาขี้หมามากแล้วก็มีที่วัว
<laughs>
<laughs> แกะสีชมพู
กูปั๊มเองทั้งหมดเลย
นี่เรามีนี่จำนวน NPC ที่เพิ่มขึ้น
<laughs> แต่ว่าอาชีพบางอาชีพเอ้ยแต่ว่าแบบบางตัวที่เราต้องการยังไม่ได้เลยนะอย่างเช่นแบบพวก unbreaking อย่างเงี้ย
เออ เอา
เออกูสุ่มเท่าไหร่กูยังไม่ได้สักที unbreaking เนี่ย ไอ้กล้าพาวดูเหมืองนะที่กูทำเอง
เออไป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 
ไปดูเหมืองดูเหมืองกูยังไม่ทำสะพานเลยเนี่ย
ดู
นี่ดูเหมืองดูเหมืองดีกว่า ตามมาอยู่ไหนเลยกะ
ไปทางเหมืองไง
นี่กูโดดบนข้าวเลย
หมูยังไม่เอาไปกันเลย
นี่เหมือง อะไร
หมูตรงนั้น <laughs> ติดหมูภูเขา
ให้มันอยู่นั่นแหละ ลำลึกถึงเทนกเบสไหม เอาเยี่ยขยะใครเนี่ย
ไหน
ใครทิ้งขยะไปตรงนี้
ไม่นะกูไม่ทิ้ง
เฮีย อุด
โอ้ย
<laughs>
<laughs> ฟังเลยอ่ะ
ฝัง เออ นี่ไง
ลงไปไหม
<laughs> เออลงไปเลย
นั่งรถ ไปเลย
กูไม่มีรถอ่ะ ระวังเบรกไม่อยู่ด้วย
<laughs> มันคิดไงมันอยู่มันมีรูอ่ะกูเสียวว่า creeper มันเดินลงมา
ไม่มีหรอก
สมมติถ้ามันเดินลงมากลางรถไฟอ่ะ
เออ ถ้ามันเดินลงมาเราก็ผ่านไปได้อยู่ดีอะแหละ
สมมติมันนำรถไฟตามไปด้วย
เออ แต่ไม่แทบไม่ได้ขุดเลยเพราะว่าแทบไม่ได้เล่นเลยช่วงนี้
อืม <laughs> ได้แค่ปืน
เออ ใช่เล่นเล่น Roblox <laughs> เออ
<laughs> ไปติดตามช่อง
หนีเกมเหลี่ยมไปเล่นเกมเหลี่ยม
ไอติดตามช่องไอ TikTok ได้นะ <laughs> โปรโมทช่องอื่นเนี่ย
อืมใช่เล่นเล่นแต่ Roblox
ไม่ดูบอก มึงดูยังไง
แม่งเล่นอะไรนักหนาเกมตายอะไอ้เกมตาย <laughs> ลังตายแบบ
ทางตาย
เฮ้ย อืม
ไป
นับผีเอ้ยไม่ใช่
มาผี
นี่ไงขอลองดับใหม่ดิ sharpness กับ looting โอ้ขยะไอ้เหี้ย กูจะไปตีบวกดาบใหม่ก่อน ไอ้ก้าไปเอ็นเป็น Nether กูป่ะ
ทำอะไร
หาของ หา Ender Pearl
เออไปแลกของเลยเทรดทอง
เออ
เราไอเบสแท่งเบสเราพอปะพอแหละ
กูจะไปขุดไอ้นี่ ไม่พอ
ฟาร์มมาเยอะนะ
มากกว่านี้อีก
มันใช้12อันอะ ลูกตา แต่ก็เผื่อไว้เผื่อแตกอะ
เหรอ
โอ้ยเดียวไอ้เหี้ยเหยียบข้าวกู โอ้โห
โอ้ย นี่เราจะไม่ได้กลับมาที่บ้านหลังนี้แล้วเนี่ย เก็บบ้านยังไม่เสร็จเลยก้า
โอ้ยสอง
ชั้นสองดี
ไม่เป็นไรห้องวิ่งเล่น
โอ้ เออห้องวิ่งเล่นใช่เอาไปนอนเล่นไหม
ห้องวิ่งเล่นไปนอนเล่น ขอดูแท่ง
โอ้ยนี่เราลืมไปได้ไงเนี่ย
อะไร
นี่ดูหน้าบ้านเราด้วย
อ๋อฟาร์มบ่อย
เออ <laughs> นี่โดน
แพ้
creeper ระเบิดไปรอบหนึ่ง
แพ้
อืม ชึบ เอ๊ะเตรียมของก่อน
เออกูไปแลกของในเธอ มีทองวะทองเหลืออีกแหละมีแหละเยอะ
มีเหลือเฟือ
ทองเนี่ยวะตอนนี้ โอ้ ไปหมดเลย
อืม
ขอหมวกทองหน่อย เดี๋ยวกูไปก่อนนะ
ไอ้กูไปได้เนี่ย รอกูแป๊บหนึ่งเตรียมของก่อน
โอเค
จะไปขุดไอ้ อะไรวะกูลืมชื่อ
อ่า ควอด
กูจะเอาเบลอ่ะเออใช่ใช่ใช่ เออรองเท้าทองมาโอเค ชึบ
ไปไปไป
เราจะไป The Nether
ไป
Let's go
โอ้ยเปิดมาก็เอาเลย
หึ อะไรอะไร
แก๊สแก๊ส โอ้
อืม
โอ้
กระจอกโอ้ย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 
<laughs> ไฟของ ปิ๊กนี่ไปไหนหมดวะ
เราจะไปตรงไหนอะไปไหนกันเดี๋ยว
เดี๋ยวเดินเดินไปเลยเดี๋ยวเจอเงี้ยพิกลินอะ
โอ้เมื่อไหร่แฮปปี้แก๊สจะมาวะ
เฮ้ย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 
อยากได้แล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ยดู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  ไหนวะ
ไหนวะ
นู่นนู่น
โอ้ยนู่นนู่นนู่น
มองไม่เห็น
กูไม่แคร์
มอง
กูจะไปขุด จึ๊บ ไอ้เหี้ยแม่ง ของกูแม่งมี mending อีกไอ้สัตว์แม่งดูดอันนี้เข้าเลเวล
ไปหาไอ้พิกลินก่อน
<laughs> มันซ่อมของอ่ะไอ้เหี้ย แกพอ pickaxe หน่อย
มา
<laughs> มี pickaxe ป่ะ
แก๊กมี
ไอ้เหี้ยมันไม่ดูดเวลมันซ่อมของ
มาเอาไป
เอามา
อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงใต้พื้น
โยนไปแล้ว โอ้ยตกไปแล้วเดี๋ยว
โยนไหนวะ
ตรงเนี้ย
ลาวา
นู่นนู่นนู่นข้างหลัง
อ๋อ
ลงไปเออ
มี mending ป่ะ
ไม่มี
โอเค
พลิกลินพลิกลิน โอ้ยพอไม่มี
โอ้ยเออเออ
พอไม่มีออติไฟกูมองใกล้กูมองอะไรไม่เห็นเลย
เออหมอกหนาจัด
เอ้ยเจอพลิกลินละ
โอ้ย เฮ้ย หรือว่ากูจะหาเวลจากพวกไอ้แพ็กแมนดีวะ
พิกแมนเนี่ย
เออ มึงว่าไง
ไม่น่า work
เฮ้ยไม่ลองไม่รู้
โอ้ย
เออเออ มากันเยอะๆมากันเยอะๆโอ้เชี่ยเยอะเกินไปเปล่าวะ
ไปหามึงแล้ว
กูจะเอาเวลจากพวกมัน นี่แหละนี่แหละ เออ สัตว์แม่งตีเชื้อตัวไอ้เหี้ย
อืม
เหี้ยกระดูกคนละเบอร์เอากูไม่ลงหรอก
เฮ้ยได้แล้ว กี่ลูกออกสามลูก
ไปหาไม่หาไว้ที่ป่าฟ้าง่ายกว่าเหรอ
แรกไง ก็เยซู ได้อีกแล้ว
อืม
เจ็ดลูกอะ
ไอ้ก้ามึงอยู่ไหนก้ามึงอยู่ไหน
ป่าแดง
มึงอยู่ไหนแต่ตอนเนี้ย
ไม่รู้อะดูจะดูบอกยังไงอะแม่ง
เฮ้ย โอเคคิดเริ่มหมดแล้วเริ่มหมดละกูใกล้จะเป็นอิสระละ
มุมมองมันก็ใกล้ไก่
แต่แจ็คมึงมาช่วยกูตีหน่อย
ลูกธนูทองกูแม่งจะได้กูจะได้สอง stack กันเนี่ย โอ้ยหมดแล้วเดี๋ยวทองหมดแล้วสองสาม stack <laughs> ได้ผมมาเจ็ดลูกเดียว
เท่าไหร่นะ
ได้มาเจ็ดลูก
7 ลูกโอ้ไม่พอหรอก
เออไงไม่พอ
หาอีก งั้นข้ามไปฝั่งนู้นแล้วกันนู้นข้างบนมีป่าอยู่ต้องขึ้นไปข้างบน
<laughs> ดันเท้า
<laughs> อย่าดันนี้ อึ๊บ
ไปไปขึ้นก่อนเลย
เฮ้ยกูถึงละ
โอ้เฮ้ยเสียงนี่ไง
นี่เจอแล้วเจอแล้ว ว้ายเชี่ย
ดับดับดับ เอ้ย เอ้ย
อึ้งดรอป ดรอปว่ะดรอปว่ะอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบนน่ะ
หนึ่ง
ไปตาม
ตามมันหนีมันหนี
เฮ้ย อุ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยไม่
โอ้ ไม่ดับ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 ไม่ใช่ไม่
ตกไปแล้วไม่ drop ไม่ drop โอเคไม่ drop ไม่ drop
มึงมีกี่ลูกอะเดี๋ยว
เหี้ย พวกกูแบบ มีหนึ่งลูก
เอา
เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมา
มันไม่ขึ้นหรอมันอยู่ข้างล่าง เนี่ยขึ้นมาละ
ใช่เหรอโอ้ยโลกกูแตกเลย โอ้ โอ้โอ้
ไป
ไปยังกูอยากตีมังกรแล้ว
ไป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 
อยากตีมังกรแล้ว
ไม่ไงเดี๋ยว
กูจะตีมังกรแล้ว ว้า
โอเคไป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  ไปอยู่ข้างนอกกัน
ไหนอะเอ็น ไอเวนเดอร์
เนี่ย เนี่ยคือเนี่ย ไปอยู่ข้างนอกกันจะได้ดูทิศทางได้ โอ้โห
โอ้เชี่ย
โอ้กลางทะเลด้วย drop ไหม drop
เอ้ยกูว่าอยู่แบบนี้ มันทะเลทรายไงกล้าทะเลทรายไง
เออว่ะไป
มา ตอนท้ายกูเลย
อืมไป เปิดเพลงได้
อืม
อืม เพลง
ไปเตรียมตัวออกเดินทางได้ เหี้ย
ได้แล้วเดี๋ยวได้แล้วได้แล้ว พอดีเป๊ะเลยเนี่ย มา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  งั้นตัดมาแม่งเลย
อืม
อือ อือ
ปึ้มเรียบร้อยโอ้โหย ไปเลยอ่ะ
ไปดิไปเลย
อ้าวไป วัดเอ้ยโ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 อ้ย
โอ้โหเอ้า <laughs> ทำไมโดนไฟอ่ะ
ไอ้เหี้ยตกลาวาไอ้สัส
ไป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  ต่อไปต่อไป
อ๋อ เอ่อบล็อกเดน ระวังต่อเลยนะแม่มาขโมยบล็อกนะไอ้เหี้ย
แต่ก่อนมันต้องมีสโนว์บอล ไปป่า มาละ
ชึบ
มาแล้วมาแล้วไวกิ้งชิมังกรอยู่
ไอ้เหี้ยหลอดขึ้นละ แป๊บหนึ่งกูขอปรับอันนี้กัน
ปรับเลย
ช้าง15แล้วกันกลางๆ
ช้างไม่กูเนี่ยปรับดิ
โอเค
ปรับก็ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร
ปรับสูงไม่ได้เดี๋ยวดับอีก
ร้อน
เออ อุ้ยร้อนอุ้ย
โอ้ยแต่แม่ตีกู
เฮ้ยก้าก้าก้ามานี่มานี่ มีถังน้ำมาก็
ไม่มีอ่ะ เอ้า <laughs> กูมองไม่เห็นคริสตัล
ต้องต่อตัวขึ้นไปวะไอ้ก้าบล็อกปะ
อ๋อ พอ
ขึ้นไปตรงนี้
ไม่ได้หาจุดยืนจุดเดียวพอละ
ต่อทำไมวะ มีถังน้ำนี่วะ อุ้ยสูง
ต้องทำที่รับแรงกระแทกกัน
เออ เอ้ยกูมาแล้วไอ้เหี้ย
อืม
อืม กูไม่มีธนู ว่ะ
เอา
ทำยังไง แม่งต่อตัว มีน้ำ infinity ป่ะ
ไม่มีไม่ได้ตักน้ำมา
หมดยังอ่ะ
ยังไม่หมดเลย ยังหลายเสาทำลายไปสี่เสาเองสี่สามเสาเลยแหละ
โอ้ยเปิด God Mode บินเลยเฮีย
<laughs> เหลือกี่เสาวะ
ไม่รู้ไม่ได้นับ
ไม่ได้เตรียมขวดแก้วมาเก็บลมกินปากมันด้วย
เก็บทำไม
อาชิเมน
ไร้สาระไอ้เหี้ย
โอ้ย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 พี่ไม่ทันมองหน้ามึงเลย
อ๋อ อย่าไปมองหน้าหาเรื่องเขาเด็กอะไม่ดีนะไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ไม่มองหน้ากูไม่ได้มองหน้ามัน
เอาไงอ่ะไม่ลงมา
รอ เฮ้ยจุบหลบก่อนเดี๋ยวไปดู
อะไร
กลิ่นมังกร
เอากูโดนอะไรเนี่ย
กลิ่นมังกร
กูไม่ได้มองจอคอมไปแป๊บเดียวเอง
<laughs>
ตายแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ลงมาแล้ว
ทำไมกูโดนเลคเวียม
ทำไม
เซิร์ฟมัน ping
เซิร์ฟมัน ping หรือคอมมึง ping
ไม่รู้ กูตื่นมาบนเตียงแล้วกูเดินไม่ได้กูจะแบบกูจะลุกออกแล้วกูกลับไปนอนบนเตียงเหมือนเดิมไหม
ง่วงเหนื่อยละ
<laughs> พอแล้วไอ้
เหนื่อยอะ
ไม่อยากเล่น Minecraft แล้วไม่อยากเล่น Minecraft แล้ว
ตีมังกรเสร็จค่อยเลิกเล่น
<laughs> ไม่ลงมาสักทีวะ
บินอยู่ข้างบนอะ แล้วคือกูไม่ได้ <laughs> OptiFine เออกูมองสายตาสั้น ยิงเลยแล้วกัน ไว้ อันนี้ระวังหายใจมังกร
อู้กูปรับ frame rate อยู่โอ้ยได้
<laughs> ตียากกว่าในเบนล็อกอีก
ไอ้เหี้ย
ไอเดียวจะแมนมันจีบล็อกดิน
<laughs> เอ้าตรงไหนวะ ไอ้เหี้ยกูปรับ frame rate อยู่กูตายแล้วมากูกลับมาละ
พร้อมยังอันนี้พร้อมเต็มร้อยยัง มันไม่ลงมาทีวะมันไม่ลงมา
ตีได้ยังเนี่ย เออ
บินอยู่เนี่ย แล้วพอแบบพวกกูไม่ได้อยู่ข้างล่างมันก็ ลงแล้ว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 
ตีตูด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  โอ้เอา
เสียงดังว่ะ
เออ อืม
กว่าจะลงมา
กระจอก ครึ่งหลอดแล้วไอ้เหี้ย เอ้ยอะไรมึงเนี่ยอะไรมึงเนี่ย
เอ้า
ว้า
เฮ้ยไอเดอร์ฟรี
เกิดไหน
ไอเดอร์ฟรี
เออไอ้เนี่ยแล้วก็มาฆ่า Enderman ด้วยเหรอ
มันปล่อยมันอันนี้กินปากมันแล้วไอเดอร์แมนเดินไปโดนไงมันก็เลยโกรธ
อืม
มันก็เลยนับเป็นว่าไอ้สกอตทำร้าย
ลงแล้วเหรอ
ลงแล้ว
เออรอกูด้วยรอกูด้วย
เอา
ไอ้โยเช่
<laughs> มึงจะทำอะไรประโยชน์
โอ้กูไม่ทำอะไรเลยอ่ะ อ้าวกูตกลาวาด้วยอ้าวกูมาแล้ว <laughs> กูปิง กูปิง
แข็งวะ สายตากูก็สั้นเอาดิ เอาไปจิ
มายัง เอ้ย Enderman มึงดูดิ
ทำไม
Enderman แค้นไอ้เหี้ยเอาแค้นเลยกูอะ
แคท มองหน้าเลย
กูทำอะไรผิด
มองหน้า
ไม่ได้มองเมื่อกี้แม่งสามตัวแม่งไปยืนมองไอ้เนี่ยไอ้โอ้ โอ้เอ้า ไอ้เหี้ย น้องกูตกลาวาอีกแล้ว เอ้า
ไหวไหมเนี่ย
โอ้ยเกมกาก กูไม่ทำอะไรผิดแท้ๆเลยมึงมาตีกูทำไมวะ Enderman ก้มหน้าตลอดเลย
ตายแล้วไกลแล้ว อ่ะเดี๋ยวกูเหลือเรื่องให้มึงปิดฉากเดียว
เอามาเลยเอาเลยตีดิ
ไปเลยเดี๋ยว
เอาเลยซอมบี้ตีเหี้ย
เออ เออ
อืม
เก็บไข่มา
กูไม่ดีใจสักนิดไอ้เหี้ย กูฆ่าแม่งมาเป็นร้อยรอบแล้ว
ไปไปมึงตายบ่อย
เออ เฮ้ยขอเบลขอเบล
เอ้ยเผลอเข้าประตู
อ้าว
เออไม่เป็นไรไอเดียวฝากเก็บไข่ด้วย
ได้เลย เราจะมาจับไข่มังกรกันครับทุกคน
โอ้ยเครดิต หายไป
เออกูโดนเลเกียมไหมอ่ะ โอ้ มึงเห็นกูเป็นไงวะ
เดินเดินอยู่กับที่
อ้าว
หลุด
เออมึงปิดคลิปไปเลย
<laughs> โอเคโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะเราทำภารกิจของเราเสร็จแล้วข้ามมังกร
เออ โอ้
โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ย บาย